สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแอร์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอร์ก็จะมาทบทวนบทเรียนนะคะ ที่เป็นเนื้อหาที่คุณครูแอร์ออกสอบนะคะ ก็คือเรื่องคำสันธานหรือคำเชื่อมค่ะ แล้วก็เรื่องของคำอุทานค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจฟังคุณครูแอร์สอนด้วยค่ะ สำหรับคำสันธานหรือคำเชื่อมนะคะ ก็คือคำที่ใช้เชื่อมคำ เชื่อมประโยค หรือเชื่อมข้อความค่ะ ให้มีใจความต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะคะทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ โดยคำสันธานนะคะ สามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด 4 ชนิดดังต่อไปนี้ค่ะ ชนิดที่1นะคะก็คือเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ชนิดที่2นะคะก็คือเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ชนิดที่3นะคะก็คือเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ และชนิดที่4นะคะก็คือเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ชนิดที่1นะคะคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ได้แก่คำว่า และ กับ พอจุดๆก็ ทั้งจุดๆและ เมื่อจุดๆก็ ครั้นจุดๆก็ ถ้าจุดๆก็ จุดๆนะคะ หมายความว่าคำสองคำนี้นะคะ ไม่ได้เขียนอยู่ติดกันค่ะ แต่ว่ามีคำนะคะ หรือว่ามีประโยคมาคั่นอยู่ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ลักษณะของประโยคนะคะ ก็คือจะทำในสิ่งที่เหมือนกันนะคะ หรือว่าดำเนินเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันค่ะ ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ก็คือ ฉันและน้องไปโรงเรียน คำว่าและนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ประโยคต่อมานะคะ คำเอื้อยกับคำอ้ายชอบกินใบไผ่ คำว่ากับค่ะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกัน ประโยคต่อมาค่ะ ทั้งพ่อและแม่ต่างมีพระคุณต่อเรา คำว่าทั้งจุดๆและนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ พอน้ำไหลแรง เธอก็รีบรองน้ำเก็บไว้ คำว่าพอจุดๆก็นะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ชนิดที่2นะคะ ก็คือคำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ได้แก่คำว่า แต่ กว่าจุดๆก็ ถึงจุดๆก็ แต่ว่า แต่ถ้าว่า แต่จุดๆก็ แม้จุดๆก็ ส่วน ยกตัวอย่างประโยคที่มีคำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ลักษณะของประโยคนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ทำในสิ่งที่ต่างกันค่ะ หรือว่าเป็นประโยคที่มีข้อดีและข้อเสียอยู่ในประโยคนั้นค่ะ ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะก็คือ ฉันตื่นสายแต่เธอตื่นเช้า คำว่าแต่นะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ เธอเป็นคนฉลาดแต่ว่าเธอไม่รอบคอบ คำว่าแต่ว่านะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ ถึงเขาจะมีรายได้สูง เขาก็เป็นคนประหยัด คำว่าถึงจุดๆๆก็นะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ ฉันชอบรำไทย ส่วนน้องชอบร้องเพลง คำว่าส่วนนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ชนิดที่ 3 ค่ะ คำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่คำว่า หรือ ไม่จุดๆๆก็ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น อีกครั้งนะคะ หรือ ไม่จุดๆๆก็ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้นค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่มีคำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคแรก เธอจะดื่มนมหรือน้ำผลไม้ คำว่าหรือนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคต่อมา ไม่เสื้อตัวนี้ก็เสื้อตัวนั้นที่ฉันจะซื้อไว้ใส่ คำว่าไม่จุดๆๆก็นะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ การปลูกต้นไม้ต้องดูแล มิฉะนั้นมันจะตาย คำว่ามิฉะนั้นนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ เขาดูโทรทัศน์ หรือไม่ก็อ่านหนังสือการ์ตูน คำว่าหรือไม่ก็ค่ะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ชนิดที่ 4 ค่ะ คำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ได้แก่คำว่า เพราะ เพราะจุดๆๆจึง ดังนั้น ฉะนั้น เพราะฉะนั้นจุดๆๆจึง ด้วยเหตุนี้จุดๆๆจึง อีกครั้งนะคะ เพราะ เพราะจุดๆๆจึง ดังนั้น ฉะนั้น เพราะฉะนั้นจุดๆๆจึง ด้วยเหตุนี้จุดๆๆจึง ยกตัวอย่างประโยคที่มีคำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ลักษณะประโยคนะคะก็จะเป็นสาเหตุแล้วก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจากสาเหตุค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือเพราะรถประจำทางไม่มา ฉันจึงเดินไปทำงาน คำว่าเพราะจุดๆจึงนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ นีน่าไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ ดังนั้นเธอไม่ต้องรับผิดชอบ คำว่าดังนั้นนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ เธอนอนดึกจึงตื่นสาย คำว่าจึงนะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ เขาเป็นคนก้าวร้าว ฉะนั้นทุกคนจึงไม่คบเขา คำว่าฉะนั้นจุดๆจึง เป็นคำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะได้ทบทวนความรู้ในเรื่องของคำสันธานหรือคำเชื่อมไปแล้วนะคะ คุณครูแอร์ขอมอบหมายงานค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานที่อยู่ในซองเอกสารสีน้ำตาลนะคะ ที่ทางโรงเรียนได้แจกให้กับนักเรียนไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามในเรื่องของคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ คุณครูแอร์ให้เวลาในการทำ 5 นาทีนะคะ และเดี๋ยวเรามาฟังเฉลยคำตอบกันค่ะ นักเรียนที่ยังทำงานไม่เสร็จนะคะ ให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะลูก แล้วไปทำใบงานให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมาฟังเฉลยคำตอบของคุณครูค่ะ คุณครูขอให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยคำตอบกันค่ะ คำถามข้อที่1ค่ะ ฉันกับเธอต้องช่วยกันทำงานนี้ให้เสร็จ คำใดเป็นคำเชื่อม เฉลยคำตอบนะคะ คำที่เป็นคำเชื่อมนะคะ หรือว่าคำสันธานก็คือคำว่ากับค่ะ ชนิดของคำเชื่อมนะคะ ก็คือเชื่อมความที่คล้อยตามกันค่ะ ข้อที่2ค่ะ ฉันจะกินข้าว แต่เขาจะกินขนม คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำเชื่อมชนิดใด ขีดเส้นใต้คำว่าแต่นะคะ คำว่าแต่ก็เป็นคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ ชนิดเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ข้อที่3ค่ะ เขาไม่มาโรงเรียนเพราะไม่สบาย คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำเชื่อมชนิดใด ขีดเส้นใต้คำว่าเพราะนะคะ เฉลยคำตอบค่ะ เป็นคำเชื่อมชนิด เชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ข้อที่4ค่ะ เธออยากเป็นครูหรือนางพยาบาล คำว่าหรือนะคะ เป็นคำเชื่อมชนิดใด เฉลยคำตอบค่ะ คำว่าหรือนะคะ ก็เป็นคำเชื่อมชนิด เชื่อมความที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ข้อที่5ค่ะกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ คำใดเป็นคำเชื่อม เฉลยคำตอบนะคะ คำที่เป็นคำเชื่อมก็คือคำว่ากว่าจุดๆๆก็ค่ะ เป็นคำเชื่อมชนิดเชื่อมความที่ขัดแย้งกันค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนในเรื่องของคำอุทานกันค่ะสำหรับคำอุทานนะคะ ก็เป็นคำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดค่ะ มักเขียนอยู่หน้าประโยคนะคะ แล้วก็จะใช้เครื่องหมายอัศเจรีนะลูกเขียนกำกับไว้หลังคำอุทานนั้นๆค่ะ โดยคำอุทานนะคะ สามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด2ชนิดค่ะ ชนิดที่1นะคะ ก็คือคำอุทานบอกอาการ ชนิดที่2นะคะ ก็คือคำอุทานเสริมบทค่ะ คำอุทานชนิดที่1นะคะ ก็คือคำอุทานบอกอาการค่ะ เป็นคำอุทานนะคะ ที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ แสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัว แสดงความตกใจ แสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร แสดงความไม่พอใจ โกรธเคือง แสดงความประหลาดใจ แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ แสดงความเจ็บปวด แสดงความโล่งใจ แสดงความดีใจ แสดงความท้อใจเบื่อหน่ายค่ะ คำอุทานแสดงการร้องเรียกหรือบอกให้รู้ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า แน่ นี่แน่ เฮ้ย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ เฮ้ย วิน มานั่งอยู่นี่นี่เอง คำอุทานแสดงความตกใจค่ะ เช่นคำว่า ว้าย โอ๊ะ ตายจริง ช่วยด้วย คุณพระช่วย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ว้าย คนตกน้ำ คำอุทานแสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร เช่นคำว่า โถ โธ่ อนิจจัง พุทโธ โธ่เอ๋ย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ โถ น่าสงสารนกเปียกฝน คำอุทานแสดงความไม่พอใจโกรธเคือง เช่นคำว่า เม อุเม ฮึ่ม ชิชะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ฮึ่ม ใครมาหยิบรองเท้าของฉันไป คำอุทานแสดงความประหลาดใจค่ะ เช่นคำว่า ฮะ ฮะ โอ้โห ยกตัวอย่างประโยคนะคะ โอ้โห เสื้อขาวสะอาดจัง คำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ค่ะ เช่นคำว่า อือ อ๋อ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว คำอุทานแสดงความเจ็บปวดค่ะ เช่นคำว่า โอย โอ๊ย ยกตัวอย่างประโยคนะคะ โอ๊ย เจ็บจังเลย คำอุทานแสดงความโล่งใจค่ะ ได้แก่คำว่า เฮ้อ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เฮ้อ สอบเสร็จแล้ว คำอุทานแสดงความดีใจค่ะ ได้แก่คำว่า ไชโย เฮ้ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ ไชโย เราชนะแล้ว คำอุทานแสดงความท้อใจเบื่อหน่ายค่ะ ได้แก่คำว่า เฮ้อ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ เฮ้อ รถติดอีกแล้ว คำอุทานชนิดที่2นะคะ ก็คือคำอุทานเสริมบทค่ะ คำอุทานเสริมบทนะคะ ก็จะเป็นคำอุทานที่ใช้เสริมคำเดิม เพื่อให้เสียงของคำสละสลวยนะคะ หรือว่าให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ คำอุทานเสริมบทนะคะ สามารถแบ่งออกเป็น2ลักษณะค่ะ ลักษณะที่1นะคะ จะใช้เสริมกลางคำเพื่อให้คล้องจองกันค่ะ คำคล้องจองนะคะ ก็หมายถึงคำที่มีเสียงสระเดียวกัน แล้วก็มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า โกหก พกลม เลขผานาที ผ้าผ่อน ท่อนสบาย ลูกเต้า เหล่าใคร เหล้ายา ปลาปิ้ง สิงสาราสัตว์ พิธีรีตอง ถนนหนทาง วัดวาอาราม พระสงฆ์องค์เจ้า ก่อร่างสร้างตัว หมูเห็ดเป็ดไก่ ถ้วยโถโอชาม รบราฆ่าฟัน ลดลาวาศอก ส้มสูกลูกไม้ ผักหญ้าปลายำ ข้าวยากหมากแพง ปืนผาหน้าไม้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอ รู้จักมักคุ้น ข้าวแดงแกงร้อน ยากดีมีจน เคราะห์หามยามร้าย คำอุทานเสริมบทลักษณะที่2นะคะ จะใช้เสริมข้างหน้าหรือข้างหลังของคำเดิมเพื่อเลียนเสียงคำเดิมค่ะ ยกตัวอย่าง รถรา หยูกยา ผมเผ้า กงการ มือไม้ หูเหือง มดหมอ เสื้อแสง ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ เป็นลมเป็นแล้ง ห้องน้ำห้องท่า หลับหูหลับตา อาบน้ำอาบท่า เข้าอกเข้าใจ ไม่รู้ไม่ชี้ สัญญิงสัญญา ได้ดิบได้ดี อาหงอาหาร กินน้ำกินท่า คิดเล็กคิดน้อย ถอนรากถอนโคน ลืมหูลืมตา ล้างไม้ล้างมือ พยาบงพยาบาล กระดูกกระเดี้ยว หนังสือหนังหา หมดเรี่ยวหมดแรง กินข้าวกินปลา หัวหลักหัวตอ ร้อนอกร้อนใจ อดหลับอดนอน มอบหมายงานต่อมาค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามเรื่องคำอุทานมีทั้งหมด 5 ข้อ คุณครูแอร์ให้เวลาในการทำ 5 นาทีนะคะ และเดี๋ยวเรามาฟังเฉลยคำตอบกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำใบงานของคุณครูแอร์ให้เสร็จก่อนค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราค่อยไปฟังเฉลยคำตอบของคุณครูแอร์กันค่ะ คำถามข้อที่ 1 ค่ะ อาบน้ำอาบท่า ไม่รู้ไม่ชี้ สิงสาราสัตว์ เป็นคำอุทานชนิดใด เฉลยคำตอบนะคะ เป็นคำอุทานเสริมบทค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ จุดๆๆเจ็บจังเลย ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง เฉลยคำตอบนะคะ ควรเติมคำว่า โอ๊ยนะคะ หรือคำว่าโอยก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกเจ็บปวดค่ะ คำถามข้อที่ 3 ค่ะ เฮ้อ เหนื่อยจัง คำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกใด เฉลยคำตอบนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกเบื่อหน่ายค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ จุดๆๆฉันสอบได้ที่ 1 ควรเติมคำอุทานใดลงในช่องว่าง เฉลยคำตอบนะคะ ควรเติมคำว่าชัยโยนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกดีใจค่ะ คำถามข้อที่ 5 ค่ะ เอ๊ะ นั่นใครกำลังเดินมาคำว่าเอ๊ะนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกใด เฉลยคำตอบนะคะ เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกสงสัยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ขอให้นักเรียนนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่นักเรียนนะคะจะได้ทำข้อสอบของคุณครูแอร์ได้คะแนนเยอะๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ